สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำรถหลอดด้ายนะครับ เป็นของเล่นโบราณนะครับ วัสดุก็ใช้หลอดด้ายนะครับ หนังยางครับ แล้วก็เทียนไขครับ อันนี้ของเก่าครับ แล้วก็ไม้ ผมตัดเทียนไขออกมาให้ขนาดประมาณวงของหลอดด้ายนะครับ แล้วก็ไม้ก็ตัดเป็น2ชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กก็ประมาณไม่เกินวงของหลอดด้ายนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ยาวขึ้นนะครับ ตรงเทียนไขผมจะใช้ไม้ดันเข้าไปให้เป็นร่องหน่อยนะครับ หรือว่าใครจะใช้มีดเซาะให้เป็นร่องก็ได้ครับ จากนั้นผมก็จะใส่หนังยางนะครับ ใช้ไม้ที่เราเตรียมไว้ขัดไว้นะครับ แล้วก็ดึงอันยาวออกมาครับ แล้วก็สอดไว้ก่อน จากนั้นก็ใช้เทียนไขนะครับ มาใส่ด้านที่ไม้ยาวครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ เวลาเล่นนะครับ หมุนเทียนไขและไม้ตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ เห็นว่าเทียนไขเขาก็จะไปถูกับหลอดด้ายนะครับ ก็จะทำให้หลอดด้ายลื่นขึ้นนะครับ ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ บริเวณด้านนี้ถ้าเกิดเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็อาจจะทำให้แบบตรงนี้มันฟรีได้ เพราะว่าไม่มีที่เกาะนะครับ แต่ตรงนี้ผมใช้มีดบากให้เป็นร่องอย่างนี้นะครับ จะทำให้ไม้เขาไม่ขยับครับ จากนั้นก็หมุนเทียนแล้วก็ไม้ครับตามเข็มนาฬิกาครับ จนพอเขาเริ่มแน่นแล้วก็วางลงได้เลยครับ อ้าว ขยับน้อยมาก เดี๋ยวต้องหมุนเพิ่มครับ นี่เขาก็จะขยับประมาณนี้ครับ ก็เป็นรถให้เด็กๆเล่นครับ สมัยโบราณครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาผ่านทางวิบากดูครับ ว่าจะทำได้หรือเปล่า อ๋อ ตรงร่องใหญ่เขาก็ผ่านได้นะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวลองผ่านอีกครั้ง อ๋อ คราวนี้ตกร่องไม่ผ่านครับ นี่ก็เป็นของเล่นยุคโบราณนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ เพื่อนๆก็ลองทำเล่นกันดูครับ สวัสดีครับ